สาม สอง หนึ่ง ออกตัวได้ ยานอวกาศของคุณทะยานขึ้นเหนือพื้นผิวโลก ถ้าคุณคาดหวังจะได้เห็นภาพสวยๆของกำแพงเมืองจีนแล้วก็เสียใจด้วย มันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่ามหัศจรรย์ขนาดยักษ์ และสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย ด้านล่างนั่นคือแกรนด์แคนยอนนี่ วิธีเดียวที่จะเห็นแกรนด์แคนยอนให้มีขนาดใหญ่กว่ารัฐโรดไอแลนด์ภายในคราวเดียวคือมองจากอวกาศ มันมีขนาดใหญ่มากทำให้แต่ละส่วนของพื้นที่มีสภาพอากาศต่างกัน นอกจากนี้มันยังเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆอย่างช้ามากๆ ซึ่งเป็นผลมาจากแม่น้ำโคโลราโด ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่หุบเขาที่ลึกที่สุดในโลกอยู่ดี ไปทางเหนือสักหน่อยดีกว่า ที่เทือกเขาร็อกกี้ในแคนาดา อย่าไปเชื่อข่าวลือที่ว่าคุณไม่สามารถมองเห็นเทือกเขาอันโด่งดังจากดวงจันทร์ เพราะสถานีอวกาศนานาชาติทำให้คุณเห็นทิวทัศน์ของเทือกเขานี้ได้ดีมาก มันแยกเทือกเขาโคลัมเบียทางฝั่งตะวันตก และทางฝั่งตะวันออกออกจากกัน อีกทั้งมันยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดด้วย ต่อไปก็หิมาลัย นอกจากความยาวของมันที่เห็นได้จากอวกาศแล้ว ยังเห็นความน่าประทับใจของยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกด้วย เทือกเขาหิมาลัยเริ่มก่อตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปีก่อน ผมยังไม่เกิดเลย ซึ่งทำให้มันเป็นภูเขาที่อายุน้อยมากๆ มีสิ่งมีชีวิตบนโลกเพียงชนิดเดียวที่คุณสามารถมองเห็นได้จากอวกาศ คือ Great Barrier Reef มันเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่นอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย มันทอดยาวกว่าชายฝั่งตะวันตกของอเมริกา และประกอบไปด้วยเกาะปะการังถึง เก้าร้อย เกาะ มันเป็นบ้านของปลา สัตว์น้ำ และปะการังกว่าพันล้านตัว ซึ่งแนวปะการังได้ก่อตัวอย่างช้าๆมาหลายศตวรรษ เสียงอะไรนะ รู้สึกร้อนๆในนี้นะ โอ้ ต้องเป็นภูเขาไฟแน่ๆ การเฝ้าสังเกตภูเขาไฟบนอวกาศ เป็นการช่วยปกป้องผู้คนจากการปะทุของภูเขาไฟ แม้ว่าคุณจะอยู่ห่างจากมันมากๆ แต่เถ้าจากภูเขาไฟนั้นอันตรายกับปอด และเป็นอันตรายต่อเครื่องบินมากๆ นักวิทยาศาสตร์จะคอยเฝ้าสังเกตทั้งภูเขาไฟที่ยังตื่นอยู่และดับมอดไปแล้ว คุณรู้ไหม ผมชอบโลกสีเขียวของเราจากบนนี้ที่สุดเลย ดาวเทียมสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงของพืชได้ เมื่อเป็นสีเขียวเข้ม นั่นหมายถึงระบบนิเวศนั้นสมบูรณ์ ถ้าเป็นสีน้ำตาลนั้นหมายถึงค่อนข้างแย่ ซึ่งอาจมีสาเหตุจากความแห้งแล้ง หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ แล้วจุดสีขาวสว่างในมหาสมุทรล่ะ คุณไม่สามารถมองเห็นพืชเล็กๆเหล่านี้ได้ใกล้ๆ แต่แพลงก์ต้นพืชที่กระจุกรวมกัน สามารถสร้างป่าในมหาสมุทรได้ มันเกือบเหมือนสีน้ำถ้ามองจากอวกาศ และยังแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งพวกมันยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทะเลทั้งหมดด้วย พื้นที่สีดำคือทะเลสาบคาราคูในเทือกเขาปามี มันไม่ใช่ทะเลสาบหนึ่งเดียวที่เห็นได้จากอวกาศ แต่มันก็น่าอัศจรรย์มาก เทือกเขานี้เกิดจากอุกกาบาตที่ตกลงมาระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้า ล้านปีก่อน และอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในเอเชียกลาง และพื้นที่สีเขียวที่เห็นอยู่นี้ คือป่านีโพโลไมส์ ป่าในโปแลนด์นี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม เมื่อมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินหลวง ปัจจุบันมันถูกบริหารเป็นส่วนด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกัน ซึ่งเห็นได้ชัดเจนจากด้านบนอวกาศ ไปกันต่อที่คุณไม่มีทางจำมันสลับกับอย่างอื่นได้ นั่นคือแม่น้ำอเมซอน ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามันเริ่มและสิ้นสุดลงที่ไหน แต่ที่เรารู้คือแม่น้ำอเมซอนมีความยาวไม่ต่างจากกำแพงเมืองจีนเลย จึงทำให้คุณไม่สามารถถ่ายรูปแม่น้ำอเมซอนทั้งหมดได้ในครั้งเดียว แม้จะมองจากสถานีอวกาศ มันใหญ่เกินไปนะสิ อีกเกร็ดน่ารู้คือเมื่อหลายล้านปีก่อน แม่น้ำนี้ไหลไปในทางตรงข้ามกับทิศทางในปัจจุบัน พูดถึงแม่น้ำสำหรับแม่น้ำคงคา มีสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามเหลี่ยมขนาดยักษ์นี้นำน้ำจากแม่น้ำหลายๆสายมาสู่อ่าวเบงกอล สีสันแปลกตาที่เหมือนวงโคจร เกิดจากตะกอนที่หลงเหลือตอนที่แม่น้ำแห้ง แม้จะเสี่ยงต่อน้ำท่วม แต่ผู้คนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนก็ยังอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ สิ่งที่เคลื่อนไหวเร็วๆด้านล่างนั่นคืออะไรนะ มันดูเหมือนภาพเฮอริเคนจากหนังสือภูมิศาสตร์เลย การติดตามพายุจากด้านบนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อช่วยปกป้องผู้คนที่อยู่บนโลกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ กลุ่มก้อนสีน้ำตาลที่เคลื่อนที่รวดเร็วเกินกว่าจะเป็นเมฆ คือพายุทรายไงล่ะ มันก่อตัวขึ้นในสภาพอากาศแห้งแล้ง การเฝ้าติดตามมันก็สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย คุณสามารถเห็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากข้างบนนี้ได้ด้วย ทั้งแสงไฟตอนกลางคืนหรือสะพาน ตอนนี้ดูเหมือนผมอยู่เหนือทะเลทรายแอริโซนาเลย เส้นเล็กๆที่ลากผ่านไปทั่วคืออะไรล่ะ มันคือถนนทะเลทราย แต่ไม่เหมือนถนนที่ตัดผ่านภูเขาหรือป่า เพราะพวกมันไม่ได้ถูกภูมิทัศน์ซ่อนไว้ สิ่งเจ๋งๆที่คุณมองเห็นได้ในทะเลทราย มีสามอย่าง นั่นก็คือมหาพีระมิดแห่งกีซ่า หนึ่งในพีระมิดที่ใหญ่ที่สุด มีความสูงมากกว่ารถทัวร์สองชั้น ยี่สิบเก้า คัน แม้ว่าพวกมันจะใหญ่มากขนาดไหน คุณก็ยังต้องการกล้องระดับมืออาชีพ ที่มีความละเอียดสูงในการถ่ายมันจากบนอวกาศ จุดต่อไปของการทัวร์วงโคจรของเราไม่ห่างออกไปนัก แต่ดูเหมือนผมจะลืมอะไรไป ย้อนกลับไปสักนิด นี่ไงล่ะ รีสอร์ทเกาะปาล์ม การก่อสร้างของเกาะที่สร้างโดยมนุษย์นี้อยู่บริเวณชายฝั่งดูไบ โดยเริ่มในปี สองพันหนึ่ง ทรายถูกนำมาจากก้นอ่าวเปอร์เซียเพื่อใช้สร้างมัน มีเกาะที่รูปร่างเหมือนต้นปาล์มสองต้น ส่วนอีกเกาะมีรูปร่างเหมือนแผนที่โลก ที่สร้างจากเกาะที่เล็กกว่า สามร้อย เกาะ พวกเขายังพูดอีกว่าจะเพิ่มเกาะที่มีรูปร่างเหมือนระบบสุริยะเข้ามาอีกภายหลัง มุ่งไปทางทิศตะวันตกอีกครั้งกัน มีใครทิ้งขยะพลาสติกไว้ที่สเปนหรือเปล่า แผนที่บอกผมว่ามันคือเรือนกระจกแห่งอัลมาเรีย ซึ่งหลังแรกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม และมันค่อยๆเพิ่มขึ้นจนเป็นกลุ่มเรือนกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันผลิตผักและผลไม้หลายตันทุกๆปี คุณอาจมีโอกาสได้กินผักและผลไม้จากที่นี่ก็ได้ ผมได้ยินมาว่ามีกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ ทางเหนือของเมืองไอดาโฮ ไปดูกัน กลายเป็นว่าพื้นที่สีขาวถูกปกคลุมด้วยหิมะ ตั้งแต่ที่ป่าถูกตัดออกไปทำไม้แปรรูป ส่วนพื้นที่สีเข้มกว่าคือส่วนที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ ผมยังสามารถเห็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นโลก ซึ่งพวกมันคือเหมืองทองแดง หนึ่งในหลุมที่ใหญ่ที่สุด คือเหมืองทองแดงเคนเนคอตในยูทาห์ว่ากันว่าที่นั่นสามารถผลิตทองแดงได้มากกว่าเหมืองอื่นๆ ในประวัติศาสตร์มากกว่าร้อยปีที่ผ่านมา เฮ้ อะไรที่เป็นของผมก็คือของคุณ ถ้ามองจากอวกาศอะนะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส